ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
การบ้านของเราในช่วงเวลาที่เหลือก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันอยู่ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ
อืม
ครับ
นะครับการเตรียมทีมตอนนี้นักเตะมีคำถามในโลกโซเชียลก่อนจะไปอยู่แล้วพอแพ้ลาวปุ๊บนี่มากันเลยบอกว่าโอ้โหการคัดเลือกนักเตะเป็นอย่างไรในครั้งนี้นะครับมีเวลาเตรียมทีมมากขึ้นนะครับจะคัดเลือกตัวไงคุยกับทั้งสองท่านทั้งอาจารย์พยงแล้วก็พี่ถอนด้วยครับ
อ่า อืม อ่า
เชิญครับ
ในส่วนของตรงนี้ผมก็คงจะใช้ผู้เล่น กลุ่มเดิมนะเป็นโครงหลักนะครับแล้วเราก็จะดูผู้เล่นที่เราได้ไปสเกลแล้วก็ได้ดูไว้นะครับส่วนบางคนก็มันมีที่บาดเจ็บก่อนที่เราจะตัดตัวไป พนมเปญเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์นะครับแล้วก็มี อย่างมาร์คนะครับ ปฐมพรเพชรรัตน์นี่ก็ไปฝึกที่
ครับ
เยอรมันนะ
ครับ
อืม
ก็จำเป็นที่ไม่ได้ไปพนมเปญกับเราด้วย
ครับ
เราก็ว่าเราจะเรียกกลับมานะครับในส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มของชลบุรีซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นการแข่งขันฟุตบอลไนกี้รอบสุดท้ายที่อังกฤษนะครับ
ฮะ
ครับ
ตรงนั้นก็ไม่ได้มาทำการคัดเลือกกับเราแล้วเราก็ได้ส่งทีมงานนะครับแล้วก็ให้ทีมงานช่วยดูช่วยสเกาว่าเด็กที่ไปเล่นเนี่ย เป็นไงบ้างคนไหนที่ดีนะครับให้ส่งชื่อเข้ามาให้เราเพื่อเราจะได้เรียกเข้ามา ในรอบต่อไปนะครับที่จะมาเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของบุรีรัมย์นะครับซึ่งเขาได้แชมป์อาริอันนะครับก็คือแต่ชุดนั้นมันเป็นรุ่นอายุ16ปีแ
ครับ
ครับ
ต่ก็มีเด็ก15ปีเนี่ย ผสมอยู่นะครับ
แทรกอยู่
เราก็ได้ไปดูเทปนะครับแล้วก็ได้ไปสเกลถามข้อมูลต่างๆก็เรียกกลุ่มของบุรีรัมย์เข้ามาเพื่อจะเรียกเข้ามาเสริมในการเตรียมทีมไปแข่งขันในรอบนี้ด้วยนะครับ ก็มีโครงหลักๆนะครับประมาณนั้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราคัดตั้งแต่รอบแรกนะครับ
ครับ
ที่เราได้ขึ้นชื่อไว้นะครับแต่เรายังไม่ได้เรียกมาเพราะเนื่องจากเราก็ได้ ให้เหตุผลกับเด็กๆแล้วก็ได้คุยกับเด็กๆว่าเรา ขอเลือกชุดหนึ่ง ขึ้นมาก่อนเพราะเนื่องจากว่าเรามีเวลาในการเตรียมทีมน้อยนะครับก็ได้คัดเลือกกลุ่มที่เราได้เรียกเข้ามาเก็บตัวในการเตรียมทีมที่จะไปพนมเปญนะครับ
ครับ
เข้ามา32คนนะครับหลังจากนั้นก็ ในรอบนี้เราก็จะเรียกเข้ามาประมาณ34คนเพื่อที่จะมาทำการเลือกแล้วก็มาปรับมาจูนเขากันนะครับว่า
อืม
เพื่อคัดเอา23คนที่จะไป ชิงแชมป์กลุ่มที่สิงคโปร์ครับ
ครับก็เป็นงานหนักนะครับรออยู่สิงคโปร์กัมพูชาเกาหลีเหนือ
อืม อา
นะครับไม่ใช่งานง่ายเอาถามพี่ธรสักนิดหนึ่งว่าน้องๆเนี่ยโชว์ฟอร์มมาดีคือเป็นบทพิสูจน์อยู่แล้ว
ครับ
ถึงแม้จะไปในขณะที่แบบว่าเรายังคัดได้ไม่เต็มที่หมดคราวนี้การที่จะมาเกลี่ยตัวหนักใจไหมครับกับชุดที่จะผสมในชุดหลังด้วย
ก็
หนักใจนะครับ เพราะว่าเวลาเรามีน้อยนะครับ
อืม
เราก็ยังไม่รู้ว่าชุดใหม่เนี่ยจะมาเติมเต็มหรือจะมา balance กันกับชุดเก่าได้ไหมนะครับเราก็ต้องใช้เวลาเราต้องใช้เวลาการปรับจูนนะฮะ
อืม ใช่ ครับ
ชุดที่ไปพนมเปญกับชุดใหม่เนี่ยต้องผสมผสานให้เข้าให้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับเพื่อที่จะไปชิงแชมป์ที่สิงคโปร์นะครับ
อืม นะก็ในเรื่องของ ที่อาจจะมีการพูดกันว่าเราใช้เด็กกลุ่มเดียว
อืม
นะมาสเตอร์เป็นอาจารย์ของอัสสัมชัญ
ครับ
ธนบุรี
ครับ
อะไรเงี้ยก็ย่อมจะต้องเลือกลูกศิษย์ของตัวเองเอาไว้ก่อนเป็นแกนหลักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราจะ เขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงจากคำครหา
อืม
ชี้แจงยังไงบ้าง
เหล่านี้อย่างไร
ครับก็ตรงส่วนเนี้ยครับมันแน่นอนอยู่แล้วครับ
อืม
ก็มี feedback มาเยอะเหมือนกันนะครับตรงส่วนนี้นะครับเราก็
ครับ
เอาคุณภาพนะครับเราก็
อืม
ทีมงานของเราเนี่ยเราไม่มีนอกมีในอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราก็ดูว่า เด็กตรงคุณภาพตรงไหนนะครับตำแหน่ง
อืม
ตรงไหนที่เราขาดนะครับเราก็เอามาเสริมนะครับเด็กที่ไปพนมเปญ
ครับ
นะครับ ชุดที่ไปพนมเปญเราไปเล่นแล้วจุดไหนที่เราอ่อนที่เรายังไม่แข็งแรง
อืม อา
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็เอาชุดใหม่มาเติม
อืม
ถ้าเขาดีกว่าชุดเก่า เราก็เติมแต่ถ้า
เอาเรื่องฝีเท้า
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ได้เอาเรื่องของความสะดวก
ใช่ครับ
หรือว่าเอาลูกศิษย์ของเราไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อืมนะครับชัดเจน
นะครับก็เป็นการตอบคำถามที่เป็นบทพิสูจน์ได้อย่างดีแล้วว่าเด็กพวกนี้ก็พิสูจน์ตัวเองไปหนึ่งขั้นแล้วกับการเป็น
นะ ครับ
ค่ะ
แชมป์อาเซียนแต่ว่าการต่อยอดไปถึงแชมป์เอเชียเนี่ยฝีเท้าเขาต้องการันตีด้วยเพราะว่าชุดใหม่ผสมเนี่ยก็ต้องคัดผู้เล่นที่ดีที่สุด
ถูก
แต่จะบอกว่าใน การอยู่ในแคมป์เขามีแบบกฎเหล็กของแคมป์ด้วยนะ
อืม
อืม
รู้ๆกันอยู่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆติดโซเชียล
อา
หยิบโทรศัพท์มือถืออย่าว่าแต่เด็กเลยพิชชี่ยังเป็นเลยที่นี่เขามีกฎใครเป็นคนคิดกฎคะว่าที่จะต้องเก็บโทรศัพท์หลัง3
<chuckles>
ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเองครับ
<laughs>
แล้วกฎเป็นยังไงบ้างเห็นว่าถ้ามีใครทำผิดกฎกติกาจะมีการเก็บยาวนานเพิ่มมากขึ้นด้วย
ขอ
ใช่ครับใช่ครับตรงนี้เราก็ฝึกเด็กนะครับว่าให้มีวินัยแล้วก็ให้มีความรับผิดชอบเพราะว่า
อืม
ชั่วโมงเนี้ยแน่นอนนะที่เด็กติด social
อืม
ครับ
เยอะมากเขาไม่หลับไม่นอนอย่างเงี้ยเราก็เป็นห่วงนะครับถ้าเขานอนดึกแล้วเราแข่งวันเว้นวันเนี่ยถ้านอนดึกเราก็
ครับ อืม
สภาพร่างกายก็ไม่พร้อม
อืม
อืม
นะครับเราก็ต้องมีกฎ
อืม
นะครับเก็บ สามทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าใครไม่ทัน สามทุ่มครึ่ง ก็ ตอนเช้าก็ไม่ได้ใช้
อ๋อคือสามทุ่มครึ่งต้องไปถึงห้อง
อา
ต้องไป
ใช่ครับถึงห้อง
นี่เลย
อา
เลย
อ่ะอาจารย์
ๆ
ถาม
เอาโทรศัพท์ผมไว้
เอาไปเลย
ครับ
แล้วก็เช็คไลน์ให้ผมด้วย
มีเวรมีเวรใช่มี
อา
อ่ะ
เวรครับเวรจัดเวรไว้วันละ4คนให้
อ๋อ
อา
รับผิดชอบ
อา
อ๋อ
นะครับถ้า4คนนี้นะครับถ้าไม่ตรงเวลา4คนนี้ โดนหนักกว่าเขา
อ๋อ
ครับผม
ถามความรู้สึกน้องๆบ้างไหม
เด็กๆบ้าง
ยิ้มเลย
โดนยึดโทรศัพท์ไป
อ่า
ยิ้ม
รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
เลยเพราะว่ามี2 เครื่องไง
อ๋อ
มีอ๋อ
อ๋อเอาไปบอกวิธีการนี่
เอาไปก่อนเครื่องนึงอีกเครื่องนึงผมแอบเก็บไว้ไม่บอกใคร
เขามาใช้วิธีการในชิงแชมป์เอเชียพอดีเลย
ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
อ้าว เชิญครับพูดเลย
เออ
โดนยึดโทรศัพท์ตั้งแต่
ครับ
สามทุ่มครึ่ง นอนเร็วขึ้นไหม
ก็
ก็นอน4 ทุ่มเหมือนเดิมครับ
อืม
แล้วถ้ามีโทรศัพท์เราจะนอนดึกขึ้นไหม
ก็ไม่ดึกครับ
ตอบมาเอาบ้างเป็นไงไอ้วิธีการนี้มันก็ช่วยให้เรา
อา อา
ครับ มันก็ดีครับ ได้นอนพักผ่อน แล้วเพื่อนๆก็ได้พักผ่อนกัน
อืม
ครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหากับที่บ้าน
ก็แสดงว่าอยากให้มีกฎกติกาแบบนี้กันต่อไปดีแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ดีครับ
เอาเลยค่ะวันหลังเก็บ3 ทุ่มก็ได้ไม่ต้อง3 ทุ่มครึ่ง
ลดไปอีกนะ 3 ทุ่ม
น้องๆชอบ
2 ทุ่มอะไรเงี้ยเก็บไป
ก็ค่อยๆไปสมมติถ้าไม่ดีก็ขึ้นไป2 ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มทุ่มหนึ่ง
อา ไม่น่าจุดประเด็นนี้ขึ้นมา
มีไหมมี1 ใน 4 คนหรือว่าเพื่อนๆมีไปฝากบอกทางอาจารย์เดี๋ยวยังไงถ้า
เออ
เช็คกันเนี้ยไลน์เนี่ยตอบให้แทนหน่อยนะแต่ถ้าเกิดว่าไลน์คนนึงนี่ไม่ต้องตอบนะอันนี้ลบไปเลยอะไรเงี้ยมีไหม
อืม <laughs>
<laughs> อันนี้ต้องระวังอันนี้ก็จะเป็น
ไม่ใช่ ใช้มาตรฐานตัวเอง มาถามเด็ก
<laughs> อ้าว
<chuckles>
อันนี้คือการพักผ่อนแล้วก็กฎระเบียบที่มันต้องมีในแคมป์ทีมชาติอยู่แล้วในทุกๆชุดนะครับ
ครับ อืม ถูกครับถูก
เขามีการอัดฉีดกันเองด้วยนะปกติมันต้องมีการอัดฉีดใช่ไหมเงินทองอันนี้เขามีการอัดฉีดกันเองนิดนึงด้วย
อืม อืม
อันนี้ถามต้องถามทางผู้ช่วยผู้จัดการทีม
ถูกต้อง
อัดฉีดอะไรกันคะ
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยเรามีประเด็นคือน้องๆเนี่ยเขาอยู่นานใช่ไหมครับที่กัมพูชาเขาก็จะเบื่อ
ครับ อืม
พอเบื่อเราก็อยากให้มีความหลากหลาย เราก็เลยมีการอาฉีดกันบ้างว่าเดี๋ยวพาไปทานพิซซ่าพาไปทานไก่ทอดพาไปทานไอศครีม
อะฮะ
แล้วโดยเฉพาะอาหารที่กัมพูชาเนี่ยทุกคนเนี่ยยิ่งใกล้วันจะกลับเนี่ยเริ่มปีกงอกแล้วครับ <laughs> ก็จะเบื่อไก่กันมากก็อยากจะทานอะไรที่แตกต่างนะครับอย่างต้องให้เครดิตว่าทางอาจารย์ตะเลขาทีมก็คอยคิดช่วยผมว่าเนี่ยเสนอท่านผู้จัดการขอให้พาเด็กๆไปทานพิซซ่าบ้าง
ครับ อา
บางวันก็ไปสเวนเซ่นบ้าง
อา
เด็กๆก็จะไม่เบื่อ เราก็ต้องให้เครดิตกับทางเขาเรียกว่าแม่บ้านทีมเลย จริงๆเป็นนักกายภาพคือ
ครับ
ครับ
น้องขวัญนะฮะ
ค่ะ
อา
จะคอยทำแซนด์วิชเป็น homemade เลยนะครับทำด้วยตัวเอง
อา
คอยเสิร์ฟให้เด็กๆทานนะครับ ไม่ให้เบื่อ
อ๋อ
นะครับ ก็จะมีข้อตกลงส่วนตัวของเขากับเด็กๆอีกเยอะอะครับ
อืม
ครับผม
เอ๊ะยังไงครับข้อตกลงส่วนตัวเอาสักนิดนึงนะครับ
แบบว่าเช่นอันนี้ผมไม่เอาผักผมไม่เอาหัวหอมอะไรอย่างงี้เปล่าคะ
ก็มันก็จะมีข้อแม้ของเด็กคือพี่ผมไม่อยากทานผักผมไม่อยากทานนู่นไม่อยากทานนี่บางทีก็เรามีมาม่ารู้ว่าเราซื้อมาม่าเก็บไว้ซื้อโจ๊กเก็บไว้เด็กก็จะขอกินมาม่าหน่อยแต่ก็คืออยากจะให้เด็กทานข้าวเป็นหลักก็คือว่าทานข้าวก่อนทานข้าวให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวดึกๆหิวก็ก่อนจะนอนก็มาขอจะให้แต่ว่าถ้าจะมาทานมาม่าอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ต้อง
อา
อืม
ทานข้าวเป็นหลักด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมใช่ไหมมาม่าก็คือให้ล่ะอาหารเสริมอาหารเสริม
ครับ
เอาเป็นว่าแต่ว่าต้องกินอาหารอย่างอื่นให้มันได้พลังงานก่อนเพราะมาม่ามันมีแต่โซเดียมไง
นะครับ ถูกต้อง อืม
อืม
ครับ
นะครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายผู้จัดการทีมฝากอะไรถึง รายการที่ผ่านมากับการเป็นแชมป์อยากจะขอบคุณใครหน่วยงานที่สนับสนุนทุกคนแล้วก็อยากให้แฟนๆให้กำลังใจกันต่อไปกับรายการต่อไปที่จะเกิดขึ้นด้วยครับ
ค่ะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะหลายๆฝ่ายที่ทำให้เรามีวันนี้ไม่ใช่แค่พวกเราเองไม่ใช่แค่สมาคมฟุตบอลที่สนับสนุนเรามีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่สนับสนุนนะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามให้กำลังใจพวกเขาตลอดขอบคุณครอบครัวนะคะที่ยืนอยู่เคียงข้างเรา ขอบคุณหลายๆท่านผู้สื่อข่าวที่น่ารักมากๆที่ติดตามพวกเรานะคะ
ครับ
รวมทั้งแมตช์สุดท้ายเนี่ยแมตช์ที่เจอออสเตรเลียแล้วก็แมตช์สุดท้ายที่เจอพม่าเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญด้วยที่ได้มาชมเองท่านณัฐวุฒิโพธิสาโรอะค่ะ
ครับ
ท่านมาชมด้วยตนเองแล้วก็รวมทั้ง คนเยอะมากเลยที่เป็นคนไทยในกัมพูชาในวันนั้นนะคะแล้วมันเลยทำให้เด็กๆแล้วก็พวกเรามีกำลังใจมาก แล้วก็สุดท้ายอะค่ะขอฝากทีมเยาวชนชุดนี้ไว้นะคะถึงเขาจะเป็นเด็กแต่ว่าเราต้องช่วยเขาปูพื้นฐานให้ดีเพื่ออนาคตที่สดใสของพวกเขาแล้วก็เป็นทีม Thailand นะคะเป็นเลยบอกฝากทุกคนว่าแล้วก็วันนี้ทำงานกันเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าให้นโยบายว่าอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งให้เอาชาติเป็นที่ตั้งเมื่อใดที่คิดอย่างนั้นเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่เราได้รับตอบแทนมาก็คือผลงานของพวกเรา ค่ะ
อืม
ครับ
เยี่ยมเลย
ชื่นชมก็อวยพรให้ประสบความสำเร็จนะครับในรายการที่จะแข่งขันในรอบคัดเลือกก่อนที่จะไปที่อินเดีย
อืม
นะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับหลายคนบอกไว้ติดตามผลงานของอาจารย์พยงจะเอาไปคุมทีมไม่ว่าจะเป็นไทยลีกดิวิชั่น 1อาจารย์บอกแล้วว่าติดต่อมาได้มีคนคุยอยู่แต่ว่าเดี๋ยวขอทุ่มเทเพื่อชาติก่อน
ถูกต้อง
นะครับจะทำให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับนี่ก็คือนักเตะเยาวชน
ครับ
16 ปีทีมชาติไทยในชุดแชมป์อาเซียนต่อยอดกันต่อนะครับรายการสำคัญที่สิงคโปร์แข่งขันวันที่ 2 4 แล้วก็ 6 กันยายน